เอาเอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นเอาแหไปด้วยเอาแหไปด้วยโอ้
นะครับยังไม่ได้เข้าไปนะครับ
โอ้เอาแล้วครับพี่น้อง เอาก่อนการหวานดูครับเอาเหลืออยู่ตัวหนึ่งยังไม่ครบ <laughs> กำลังไปไหนเพอยู่ไหน
นะครับหลังจากแม่ผู้ใหญ่กล่าวนะครับแต่โอ้
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ ไปหาใครหรือ
ไปแล้วไปหาเจ้าของแล้วนะ
เออเอาแหไปด้วย
โอ้
เอาแล้วครับ เอาเอา
ก็ว่าไปหาเจ้าของนะครับโอ้
ไหนล่ะ
นะครับโอ้น่ารักมากเลยครับเอาไปหาเจ้าของขึ้นแล้วขึ้นบนเพไหม
เอาเอาโอ้โอ้ เอาเอา
ข้ามไป
ไหนไปหาใครใครคือใคร
เจ้าของเพอยู่ตรงไหนนะครับเนาะ ไปแล้วนะครับสีขาวนะครับว่ายน้ำไปแล้วนะครับผมโอ้
ใครคือเจ้าของ โอ
นะครับ ต้องหาเจ้าข้องหรือเปล่า
ตะลึงกันทั้งบ่อครับ
เจ้าของอยู่ตรงไหนเนาะเรียกหน่อย
ในเมื่อในเมื่อเขาไปแล้วเราก็ให้สิทธิ์หวานเหมือนกันนะครับ
ไหนเจ้าของ เจ้าของอยู่ตรงไหนครับนี่
โอ
ดูว่ายไป้น้ำไปหาแล้วเรียกด้วยเลยครับด้วยนุ่น
เอาเอา โอ
ไปแล้วครับหน้ากองเรือการนะครับเอาว่ายไปหาเจ้าของหรือเปล่า
้ อามามา แม่บอกมาตามกลับบ้าน
เจ้าของอยู่ตรงไหนนะครับ
เออพ่อนี้มาหวานแหแม่ให้เลยมาตามกลับบ้าน
โอ้ นะครับ ดูด้วยนะครับดูเขาด้วยนิดนึงนะครับเจ้าของเรียกด้วยนะครับ
โอ้ยังยัง ยังอีก งงงงเจ้าของ
หลงแล้วครับหลง
เอาแล้วครับพี่น้องเอา
หลงแล้วเจ้าของนะครับดูด้วยนะครับเนาะ
ตอนนี้ลุ้นกันทั้งบ่อครับอะไรเนาะ
เขาว่ายไปหานะครับผมดูน่ารักมากโอ้
เจ้าของตัวจริงคือใคร
ลงไปเอาขึ้นทางไหน
ยังไม่ใช่ครับ
เอาดูนะครับดู
กำลังจะหาผู้โชคดีรางวัลที่หนึ่งประจำงวดวันที่หนึ่งกันยานะครับตอนนี้
เจ้าของท่านไหนเป็นเจ้าของนะครับเอาว่ายไปน้ำไปหาแล้วนะครับผมเนาะ
เจ้าของอยู่ไหนเนาะ
ดูแลเขานิดหนึ่งด้วยนะครับผม
เอาแล้วครับอยู่ดีๆเขาเกิดอะไรหรือครับ
เอาเป็นหมาตำรวจ ดูเช็คดูเอา ว่าท่านใดนะครับเอา
เขาดีดอะไรหรือเปล่าครับ
เข้าไปดูกันด้วยนะครับดูสงสารเขานะครับผมเนาะ
เออ เอา
เขาว่ายน้ำลงไปนะครับ
ทุกคนที่ไปใกล้ไม่ใช่เจ้าของฉัน
ดูเขานิดหนึ่งด้วยนะพี่ครับดูด้วยนะครับผมเนาะ
กลับมาคืน เอาเจ้าของอยู่ไหนนี่
เขายังว่ายเอาเจ้าของอยู่ไหนเนาะเจ้าของนี่
เอาเจ้าของเรียกมาด้วย
เจ้าของไม่รู้อยู่ตรงไหน สเก
งงงงงงเอา
ราที่เนาะเมื่อรวงจำเคยเฮรวงจำ
เอาเอาเอาขอเกาะหน่อยนุชนุชขอหน่อยนุช
พี่เรียกเขาขึ้นด้วยนิดหนึ่งเพคนเพได้ด้วยนิดหนึ่งนะครับผมเนาะ
ขอเกาะเพหน่อย
โอ้น่ารักมากเลยนะครับหาเจ้าของไม่เจอนะครับ
เอาอยู่อยู่ครับสงสัยคิดถึงเจ้าของครับ
ดูนะครับ
มามากลับมากลับมา
ช่วยเรียกเขานิดหนึ่งครับสงสารนะครับผมมาว่ายน้ำอยู่นะครับ
เอา
โอ้นะครับ
งงครับอยู่ๆเขาลงจากฝั่งไปเลยครับ
ไปแรงมวยลือในงบของวะนะ
มา รอลุ้นรอลุ้น
รวมจำคืน
ออกกำลังกายเหรอ
โอ้นะเอาเอาเอาขึ้นนิดหนึ่งเอา
เอาขึ้นไปขึ้นเอา
โอ้
กำลังวนบอกว่าปลาใหญ่อยู่แถวนี้แหละ
มันไม่เลยจ้า เจ้าของอยู่ไหนเนาะเป็นหมาสีขาวนะครับผมเนาะ
เอาละครับพี่น้องประกาศลั่นโบเลยตอนนี้
ว่ายหาเจ้าของอยู่ เอาเรียกขึ้นด้วยครับเรียกขึ้นด้วยเรียกเขานิดหนึ่งนะครับสงสารเขานะครับผมเนาะ
เจ้าของหมาอยู่ไหนครับ
นะครับ
เอาเอา
ของเบอร์สิบสองหรือเปล่าครับหน้ากองอำนวยการนะครับเรียกเขานิดหนึ่งนะครับสงสารนะครับผมเนาะ
ยังยังไม่เจอยังไม่เจอเจ้าของพี่น้อง
นะครับ เอาขึ้นเจ้าของ อ่าขึ้นเลยครับผมเอาขึ้นโอ้
ใช่ไหมใช่ไหมใช่เจ้าของไหม
นะครับเห็นเจ้าของแล้วครับผมเจ้าของอยู่ตรงหน้านั่นเอง
อ่าเออขึ้นมาเออเดี๋ยวให้วานแหด้วยโอ้
อ้าวนะครับโอ้ น่ารักมากเลยนะครับโอ้นะครับโอ้
ย ดูทรงครับไอ้ หัวจะปวด
นะครับ
เจ้าของไม่ยอมเรียกสักที
ให้พี่น้องเสนอนั่งรอก่อนสักครู่นะครับผมก็ตอนนี้ผู้ใหญ่เดินทางมาแป๊บหนึ่งนะครับ
อ่ะ พี่น้องเอ อดู สุดยอดครับเออ มารักเจ้าของครับพี่น้อง อ่า